สวัสดีครับ พบกับเราอส.บ้านนอกอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถอดหัวกระสุนขนาด.22 Magnum นะครับ เห็นไหมครับ .22 Magnum ตัวนี้จะเป็นหัวรูนะครับ ตรงปลายนี่จะเป็นตะกั่วนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเคลือบทองแดงครับ ตัวนี้เป็นกระสุนเก่าเก่ามากๆแล้วนะครับ ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับของ Super X นะครับ โอเค อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นค้อนถอดหัวกระสุนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระสุนเข้าไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทุบกันนะครับ โอเค หนาๆนิดนึง ตัวเรียง อ๋อ รวมแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาตอกต่อไปกันเลยนะครับ ผมใส่ผิดหรือเปล่า ดูสิ สองรอบแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย มันเป็น มันเหมือนกับแบบเป็นไส้อะทุกคน แต่ว่าไอ้ตรงหัวยังไม่ออกมานะ แต่ไอ้ตัวที่มันเป็นค่อนข้างที่จะเป็น เหมือนเป็นตัวบานอะ ตัวระเบิดอะ ตัวรูเนี่ยออกมาเฉยเลย แต่ไอ้ตัวนี้ไม่ออกมาด้วย งงเหมือนกัน เพิ่งจะเคยเห็น ตัวนี้ไม่ยอมออกมาเลย ต้องใช้อะไรงัดออกมาเนี่ย .22 Magnum เอา แต่หมุนได้แล้วนะ มันหมุนได้อยู่แล้วล่ะ เนี่ย ดูดิ เป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วดึงไม่ออกด้วยทุกคน ทำไมดีวะ ก็ว่าไอ้ตอกตั้งนานสองนานมันไม่ออกเลย สนิมเขรอะเลย เดี๋ยวผมจะลองใช้คีมนะครับ หนีบออกเลยนะครับ ผมว่าถ้าเราใช้ไอ้ตัวเนี้ย ผมว่ามันจะพังซะก่อนนะครับ คือเขาไม่ยอมออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คีมนะครับ หนีบออกไป เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ว้า 22 Magnum ทำไมออกยากแท้แล้ว โอ้ อันนี้คือขาดเลยนะ คือเป็นตะกั่วออกมาเลยอะ โอ้โห ดูดิทุกคน โอ้โห ไม่น่ามันถึงไม่ออกอะ ขนาดคีมหนีบออกก็ยังไม่ออกเลย ออกแล้ว โอ้โห 22 Magnum แล้วออกยากซะด้วยนะ ดูดิ คือบีบนี่ต้องสภาพเนี้ย แล้วคีมผมก็ไม่มีเลยนะ ต้องใช้คีมตัดเลยนะ ในการหนีบออกเนี่ย เนี่ย ดูดิ โอ้โห ดูข้างใน แหม ไม่เป็นไรนะครับ ผมยังมีอีกเยอะ <laughs> เนี่ย ดูสภาพ ดูไอ้นี่ลักษณะของดินขับเขา มันจะเป็นเม็ดกลมๆไปเลยนะครับ เนี่ย จะเป็นเม็ดกลมๆนะ เนี่ย เป็นเม็ดกลมๆเหมือนผงเหล็กอะ โอ้โห ก็อย่างว่าทำไมมันถอดยากนะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ เราก็จะมายำกระสุนให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าจะใช้ปืนตอนนี้ก็เอาไปสนามค่อนข้างที่จะยากนะครับ การใช้กระสุนเนี่ย การที่เรามารื้อกระสุนเนี่ย เพื่อให้แน่ใจนะครับว่ากระสุนที่เราใช้เนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงนะครับ มีความบกพร่องไหมนะครับ อันนี้นะบกพร่องเลยนะครับ ดูดิ งัดจนปลอกฉีกอะครับ ดูดิ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เราก็จะเพิ่มขนาดกระสุนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความตื่นเต้นสักหน่อยนะครับ ผมก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะ <laughs> อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไม่เยอะนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ อส.บ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มา เรามาเผากันเลยดีกว่า ดูซิจะติดไฟง่ายไหมครับ โอ้ แทบจะไม่ติดไฟเลย โอ้